และอย่างคุณดิวเงี้ยแบบมาเปิดร้านที่แบบเป็น detailing car แบบเนี้ยเรามีความรู้เรื่องฟิล์มลึกไหมฟิล์มมันนู่นอันนี้
ผมมีมีความรู้เรื่องพนักงานขายครับพี่พวกพริตตี้
อ๋อ
พวกคนเชียร์ของผมจะมีความรู้มากเลย
อ๋อ ที่นี่มีคนเชียร์ของไหม
มีครับแต่ผมเก็บไปหมดเพราะรู้ว่าวันนี้พี่มา <laughs>
โอ้โห อ่ะงั้นให้คุณดิวพาทัวร์
ได้ครับได้ครับ
AutoDew Studio สักหน่อยดีกว่า
ได้ครับฮะก็ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับโซนโชว์รูมอ่าก็เดี๋ยวจะมีแบรนด์ต่างๆมาตั้ง
อันนี้มอไซค์อะไรฮะเนี่ย
รถประจำตำแหน่งผมครับเวฟหนึ่งสองห้าครับพี่
พูดจริงป่ะครับ
จริงรถรถผม wrap ด้วยนะ
คุณดิวขี่ไปไหนเนี่ย
ขี่เล่นแถวนี้ไปซื้อกับข้าว
อ๋ออ๋อขี่แถวนี้อ่าแต่ทำไมมาเลือก
ใช่ครับ
location แถวนี้เพราะว่าบ้านคุณดิวอยู่แถวสุขุมวิท
ตรงนี้มัน
มันยังไง
มันยังไง
มันมันใกล้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหรือว่าใกล้สนามกอล์ฟหรือยังไง
มันจะมี มันจะ คือมันมีที่ให้ให้รอครับที่ให้รอสำหรับสุภาพบุรุษเยอะครับ
อ่า อ๋อ
อ่าบางทีมารอแบบทำเร็วอะแรปแค่ช่วงหัวอย่างเงี้ยเราก็จะมีบริการพาไปรอ
อ่าอ่า ตัดตรงนี้เราพาไปดูได้ไหมครับไอ้ที่รอไอ้เราที่รอตรงนี้
ได้ได้ได้ครับ ไม่ไม่เราเรียกมารอที่นี่ได้ครับ อันนี้เป็นห้องเอาไว้แรปนาฬิกา
อ๋อก็คือเหมือนแรปครบวงจรเลยนะ
อ่าพวก แล้วครบวงจรใช่แล้วก็มีจะมีห้อง config แต่ยังไม่เสร็จกำลังของอะไรจะมาก็คือว่าจะใส่รถเข้าไปแล้วก็เลือกสีได้ว่าเอ้รถคุณรถรุ่นนี้โมเดลนี้จะออกมาเป็นสีอะไรหน้าตาแบบไหนอะไรเงี้ยอ่า
ครับ อ่า เออเออเออดี config สีให้เห็น
ครับใช่ใช่ใช่จะได้รู้เลือกเลือกถูกครับใช่ครับ
เหมือนเวลาเราไป ใช่ไหมเหมือนเวลาไปโชว์รูมมันก็จะมีกดตึ๊ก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 ให้ดู
อ่าอ่า
อ่าโอ้ยเพิ่งเห็นว่าข้างหลังมี service ใหญ่มาก
ใช่ครับ
อันนี้พื้นที่เท่าไหร่อ่ะคุณดิว
ประมาณสองไร่ครึ่งครับพี่
สองไร่ครึ่งครับ
<laughs>
ถ้าสังเกตก็คืออย่างที่คุณดิวบอกก็คือมีทุก segment เลยมีทั้งรถบ้านนะมีรถซิ่งรถซุปเปอร์คาร์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ รถไฟฟ้าทั่วไปราคาย่อมเยาเราก็ทำได้หมดครับ
อ่า มีเวลามาดูเหรอครับคุณดิว
มีเวลามารอครับพี่
มีเวลามาลอง
รอลูกน้องทำงาน <laughs> มีมีมีเวลามาดูครับพี่มันได้ทำในสิ่งที่เราชอบอะพี่อ่า
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า เห็นว่าช่วงนี้โพสต์สาวตูมเดี๋ยว
อ๋อมัน
เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องไลฟ์สไตล์คุณดิวบ้าง
ได้ครับได้ ได้ครับได้ครับผมอยากคุยเรื่องพี่มากกว่า
เรื่องผมได้ได้ได้เลย
<laughs>